หน่วยโลกไร้พรมแดน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแก้วนะคะ ในวันนี้คุณครูแก้วมาสอนเกี่ยวกับพยัญชนะไทยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ครั้งที่ผ่านมา คุณครูตั๊กสอนพยัญชนะไทยเด็กๆไปกี่ตัวแล้วคะ เก่งมากค่ะ ทั้งหมด 9 ตัวด้วยกันนะคะ เรามาทบทวนที่คุณครูตั๊กได้สอนไปแล้วว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะคะ มาดูค่ะ ตัวที่ 1 ค่ะ ตัวอะไรคะ ผอผึ้งค่ะ เก่งมาก ตัวที่ 2 ค่ะ ตัวอะไรนะ ใช่ค่ะ ฝอฝาค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวที่ 3 ตัวอะไรคะ บอใบไม้ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ตัวต่อไปคล้ายๆกันค่ะ ตัวที่ 4 เขาเรียกตัวอะไรคะ ปอปลา เก่งมาก ตัวที่ 5 ค่ะ ตัวอะไรคะ ลอลิงค่ะ เก่งมาก ตัวต่อไป ตัวที่ 6 แล้ว ตัวอะไรคะ คล้ายๆลอลิงเลย ใช่ค่ะ สอเสือค่ะ ตัวนี้คือสอเสือ ตัวต่อไปค่ะ ตัวที่ 7 ค่ะ ตัวอะไรคะ ใช่ค่ะ พอพาน ตัวต่อไปค่ะ ตัวที่ 8 แล้ว ตัวอะไรนะ ฟอฟัน เก่งมาก แล้วก็ตัวที่ 9 ค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วตัวอะไรคะ งองู เด็กๆจำแม่นมากเลย เก่งยอดเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จากที่ครูตั๊กสอนไปแล้ว 9 ตัว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ตัวพยัญชนะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราคอยดูนะคะว่าจะมีตัวอะไรกันบ้าง จ๊ะเอ๋ เด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อกี้เรามีนัดอะไรกันนะคะ ใช่แล้ว เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะไทยกันค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักตัวพยัญชนะไทยที่ตรงกับชื่อหน่วยการเรียนของเรา ใครตอบได้บ้างคะ ว่า หน่วยการเรียนของเราคือหน่วยอะไรคะ เก่งมากเลย โลกไร้พรมแดน เด็กๆรู้ไหมว่าเขียนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคำว่าโลกไร้พรมแดน เขียนยังไงนะคะ นี่ไง โลกไร้พรมแดนนะคะ เก่งมากเลย ในคำว่าโลกไร้พรมแดน มีตัวพยัญชนะอะไรซ่อนอยู่บ้างคะ เด็กๆลองมองดูสิคะ มองดูสิ มีตัวอะไรบ้างคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าตัวแรกคือตัวอะไรนะคะ ตัวอะไรคะ ลอลิง เก่งมากเลย ตัวที่หนึ่งลอลิงนะคะ อ้าว ตัวต่อไปตัวที่สองตัวอะไรคะ กอไก่เก่งมากเลย ไหนดูสิ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย เก่งมากเลยกอไก่ อ้าว ตัวต่อไป ตัวที่สามตัวอะไรคะ รอเรือวิมีคนตอบเก่งมากเลย ใช่ตัวนี้ไหมเอ่ย มีคนตอบว่าใช่ด้วย รอเรือ ตัวต่อไป ตัวอะไรคะ พอพานอุ้ยมีคนเก่งด้วย ตอบถูกค่ะ นี่คือตัวพอพาน อ้าว ตัวถัดไปล่ะคะ รอเรือ อุ๊ย เหมือนตัวที่เราเรียนผ่านไปแล้วเมื่อกี้เลย ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้ว ตัวรอเรือ งั้นเรามาดูตัวถัดไป ตัวอะไรคะ อ้าว ตอบถูก ตอบถูกด้วย ตัวอะไรคะ มอม้า เก่งมากเลย มาดูตัวถัดไปค่ะ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ จึง ตัวอะไรคะ ดอเด็กค่ะ เก่งมากเลยพี่โลมาช่วยติด อ้าว ตัวสุดท้ายเลย ตัวอะไรคะ ไหนใครตอบได้บ้าง ใครตอบได้บ้าง ถูกต้อง ถูกต้อง มีคนเก่งอีกแล้ว คือตัวอะไรนะคะ นอหนูค่ะ เก่งมากเลย นอหนูหมดหรือยังคะ หมดแล้ว ไหนทีนี้เด็กๆ ลองมาออกเสียงพยัญชนะที่เราดึงมาจากคำว่าโลกไร้พรมแดนนะคะ ดูนะคะ ตัวแรก ลอลิง เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ลอลิง เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ กอไก่ ตัวต่อไปค่ะรอเรือ เยี่ยมค่ะ พอพาน ตัวต่อไปค่ะ มอม้า ตัวนี้ล่ะคะดอเด็กเก่งมากและตัวสุดท้ายตัวอะไรนะคะ นอหนู โหเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะคุณครูดีใจมากๆเลยที่เด็กๆนะคะเรียนรู้อยู่บ้านแต่ว่าเด็กๆก็สามารถที่จะตอบนะคะรู้จักพยัญชนะตัวต่างๆได้หลายตัวแล้วนะคะคุณครูหวังว่านะคะเด็กๆกลับไปฝึกออกเสียงนะคะรับรองเลยเปิดเทอมมาเจอกันเด็กๆต้องเก่งกว่าเดิมแน่เลยนะคะวันนี้เราเรียนรู้พยัญชนะเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูและพี่โลมา บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะคะ กาว เชือก กระดาษสี แก้วกระดาษ กรรไกร